สวัสดีครับผมอุทัยเกษตรHD นะครับผมเกิดและเติบโตในครอบครัวที่ทำอาชีพเกษตรและได้มีโอกาสทำงานเกี่ยวกับสารเคมีเกษตรอยู่หลายปี ถ้าผมรู้อะไรเกี่ยวกับสารเคมีเกษตรแล้วเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะครับผมจะมาเล่าให้ฟังในช่องผมนะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมได้มีโอกาสเข้าไปดูในหลังบ้านของในช่อง YouTube ของผมมีคำถามหลายคำถามนะครับ ที่ เกิดขึ้นในช่องผมแล้วมันตกหล่นผมยังไม่ได้ตอบก็เลยจะเอามาตอบคำถามให้คลายข้อสงสัยนะครับข้อแรกนะครับเป็นข้อที่เป็นข้อสงสัยของเกษตรกร ผมว่าเกือบทั้งประเทศรวมทั้งครอบครัวผมนะครับในวัยเด็กก็มีการตั้งคำถามแบบนี้นะครับว่า บริษัทสารเคมีเกษตรเนี่ย เข้าไข่หนอนเอาเม็ดหญ้าเนี่ยใส่เข้ามาในขวดหรือเปล่าทำไมเวลาฉีดพ่นแล้วรู้สึกว่ายิ่งฉีดพ่นหนอนยิ่งเยอะหญ้ายิ่งเยอะสำหรับผมนะครับในแง่ของบริษัทเคมีเกษตรเนี่ย ผมว่าในปัจจุบันเนี่ย หรือว่าอีก10ปี20ปีไอ้เทคโนโลยีตัวนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีเทคโนโลยีไหนที่สามารถที่จะ เอา เมล็ดหญ้าหรือตัวไข่หนอนเนี่ยใส่เข้าไปในขวดแล้วก็เอาไปแพร่กระจายในพื้นที่ นะครับผมคิดว่านะครับถ้าผมเนี่ยเป็นบริษัทเคมีเกษตรแล้วผมอยากจะทำแบบนั้นจริงๆเนี่ย ผมไม่มานั่งคิดเทคโนโลยีอะไรแบบนี้หรอกครับผมก็จ้างพนักงานที่ผมมีเนี่ยแล้วก็ขับรถกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศนะครับแล้วก็เอา หนอนเอา แมลงหรือเอาเมล็ดหญ้าไปหว่านไปปล่อยตามพื้นที่ต่างๆผมว่าทำแบบนั้นมันง่ายกว่านะครับง่ายกว่าการที่จะมานั่งคิดค้นเทคโนโลยีอะไรก็ตามที่จะต้องเอาใส่ในขวดแล้วก็เอาไปให้เกษตรกรฉีดลงในแปลงแล้วก็เกิดการระบาดที่เรารู้สึกว่ามันมีการระบาดมากขึ้นเนี่ยนะครับมันเกิดจากปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการดื้อยาการต้านทานโรคและแมลงของตัว ศัตรูพืชกับอีกเรื่องนึงที่เป็นเรื่องหลักนะครับก็คือในเรื่องของวงจรธรรมชาติเนี่ย เวลาที่ มีอาหารหรือมีทรัพยากรเยอะเนี่ย สิ่งมีชีวิตหรือศัตรูพืชเนี่ยจะพยายามปรับตัวและเพิ่มจำนวนประชากร เพื่อมาใช้ทรัพยากร อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับ ทีนี้พอ เพิ่มจำนวนขึ้นมามากๆศัตรูพืชหรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันใช้ทรัพยากรลงไป ทรัพยากรก็จะหายไปพอหายไปปั๊บโดยธรรมชาติแล้วเมื่อทรัพยากรน้อยลงสิ่งมีชีวิตก็จะลดจำนวนประชากรเองโดยปริยายครับ แต่ทีนี้ในพื้นที่ทำการเกษตรของทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะปลูกข้าวพืชไร่หรือไม้ผลต่างๆเนี่ยเราทำ การเกษตรเป็นธุรกิจ ผลประโยชน์ที่เราได้คือการทำผลผลิตให้ได้เยอะๆซึ่งมันก็สมเหตุสมผลกับการที่เราต้องบำรุงพอบำรุงปั๊บอาหารในธรรมชาติ มันก็มีเยอะศัตรูพืชก็เยอะเป็นเรื่องธรรมดาครับ วิธีการที่เราจะลดจำนวนศัตรูพืชก็คือป้องกันโดยใช้หลายๆวิธีร่วมกันสารเคมีเกษตรก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะช่วยลดจำนวนศัตรูพืชที่จะมาระบาดในแปลงของเรานะครับ ข้อที่2นะครับสารเคมีที่ผมอธิบายในคลิปวิดีโอเนี่ย ทำไมใช้แล้วตายไม่ดี ใช้แล้วมีปัญหาแก้การระบาดไม่ได้ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ศัตรูพืชในประเทศไทยมันมีกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ เวลาที่เราจะเลือกใช้สารเคมีเนี่ยสารเคมีบางตัวเนี่ยในบางพื้นที่เนี่ย ที่มีการระบาดหนักๆอย่างพวกเพลี้ยไฟหรือหนอนใยผักหรืออะไรพวกเนี้ย บางพื้นที่เนี่ยต้านทานสารเคมีบางตัวมากเลยบางพื้นที่ก็ต้านทานสารเคมีอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้นแล้วเวลาที่ผม อธิบายเรื่องการใช้สารเคมีเนี่ยผมจึงจะต้องมีสารเคมีหลายๆตัวเป็นตัวเลือกนะครับเพราะว่าบางพื้นที่ มันต้านทานสารเคมีไม่เหมือนกันเพราะการใช้สารเคมีและการปรับตัวของแมลงที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้คือปัญหาหนึ่ง ส่วนปัญหาที่2คือกลไกการออกฤทธิ์ของสารเคมีเกษตรเนี่ยไม่เหมือนกัน บางทีบางจังหวะเนี่ยนะครับที่เราใช้สารเคมีเกษตรเราไปซื้อของบริษัทใหญ่มาเลยของแพงเลย นะครับพอเอามาใช้ปั๊บตายไม่ดี อีก3วันต่อมาก็ไปหาซื้อสารเคมีถูกๆ100 กว่าบาทมาฉีดหรือไปซื้อสารเคมี อะไรก็ตามก็ไม่รู้เอามาฉีดปรากฏว่าตายดีบางครั้งเนี่ยนะครับมันเกิดจากความเข้าใจผิดของผู้ใช้ คือสารเคมีเกษตรบางตัวเนี่ยมันมีกลไกการออกฤทธิ์ที่ต่างกันบางสารเคมีเนี่ย ยับยั้งการลอกคราบที่เคยอธิบายไปเป็นสารเคมีกลุ่ม15นะครับ บางสารเคมีเนี่ย แมลงต้องกินเข้าไปก่อนจึงจะเข้าไปสู่กระบวนการย่อยสลายภายในตัวต้องใช้เวลาในการย่อยสลายประมาณ2วัน3วันฉะนั้นเวลาที่เกษตรกรซื้อสารเคมีเกษตรบางตัวไปใช้แล้วเนี่ย2วัน3วันแล้วเนี่ยรู้สึกว่าไม่ตายบางทีมันเป็นแค่กลไกการออกฤทธิ์มันยังไม่ทำงาน นะครับแล้วปรากฏว่าพอเห็นไม่ตายก็ไปซื้อสารเคมีที่เป็นยาน็อก100 กว่าบาทมาฉีดเนี่ย ปรากฏว่าตายก็กลายเป็นว่า ไอยาน็อกตัวนั้นดีไอสารเคมีเกษตรที่ซื้อมา แพงๆไม่ดี บางครั้งบางทีนะครับเรื่องนี้เนี่ยตัวเกษตรกรต้องทำความเข้าใจนะครับว่าสารเคมีที่ซื้อมาเนี่ยมันมีกลไกการออกฤทธิ์แบบไหนหรือจะถามรายละเอียดจากตัวแทนจำหน่ายที่เราซื้อก็ได้นะครับเพื่อจะได้ข้อมูลที่ชัดเจน ข้อที่3นะครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์ออนไลน์มาแล้วซื้อสารเคมีเกษตรมาจากออนไลน์เนี่ยใช้แล้วมีปัญหา ที่ผมพบเจอในช่องผมที่เป็นข้อความส่งมาถามเนี่ยผมก็แยกเป็น2กรณีนะครับกรณีแรกนะครับที่ผมพบเจอก็คือเรื่องของสารเคมีที่ ทะเบียนหมดอายุแล้วขายในออนไลน์ในราคาไม่แพง แล้ว วันเวลาที่ทะเบียนหมดอายุเนี่ยมันไปหลายเดือนแล้วนะครับ ซึ่งในกรณีของสารเคมีเกษตรเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่ ปัญหาใหญ่ เพราะว่าสารเคมีเกษตรเนี่ยมันมีอายุของทะเบียน ซึ่งบริษัทเคมีเกษตรเนี่ยเขาต้องไปต่อ อายุทะเบียนในระยะเวลา 5 ปีถึง 6 ปีทะเบียนหมดเขาต้องไปต่ออายุ นะครับ การหมดอายุทะเบียนก็ไม่ได้หมายความว่าสารเคมีเกษตรในนั้นหมดประสิทธิภาพนะครับ เพียงแต่ว่า สารเคมีตัวนั้นอาจจะเป็นสต็อก ในร้านค้าเคมีเกษตรบางร้านที่เขาเอาไปตั้งขายหน้าร้านไม่ได้ เพราะถ้าเจ้าหน้าที่เขาเข้มงวดเรื่องวันหมดอายุทะเบียนเนี่ยเขาก็จะมีความผิด ฉะนั้นบางทีเขาก็เลยเอามาขาย ในราคาต่ำๆออกไป นะครับ แทนที่จะเป็นสต็อกในร้านค้าของเขา เขาเอามาขายในราคาต่ำๆเพื่อให้เกษตรกรเอาไปใช้ แต่ว่าตัวประสิทธิภาพเนี่ย ผมว่าแทบจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะครับ อันนี้คือกรณีของสารเคมีเกษตรที่ผมเจอนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเรื่องของ เมล็ดพันธุ์ที่ ไม่มีคุณภาพ ผมเคยเจอพี่คนหนึ่งเขามาบ่นให้ฟัง ในข้อความนะครับ ว่าเขาไปซื้อเมล็ดพันธุ์พืชตัวหนึ่งมา แล้วปรากฏว่าหว่านแล้วมันไม่ขึ้นเลย ผมก็ถามเขาว่าไปซื้อมาจากไหน แล้วก็มีบริษัทไหม แล้วก็มี การขึ้นทะเบียนไหม ก็ปรากฏว่ามีครบทั้ง3องค์ประกอบนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ขายผ่านตัวแทนที่เป็นร้านค้า ผมก็เลยแนะนำเขาว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับ เราสามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกับเขาได้ แต่ต้องทำใจอย่างหนึ่งนะครับ ว่ากระบวนการฟ้องร้องดำเนินคดีอะไรแบบนี้ กว่าจะพิสูจน์ความจริงออกมาว่าของเขาไม่มีคุณภาพของเขาไม่ดีเนี่ย มันใช้เวลา ซึ่งบางทีเนี่ย ผู้ที่รับผลกระทบอย่างเช่นเกษตรกรเองเนี่ย ก็ ไม่อยากจะรอ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ซึ่งกรณีเมล็ดพันธุ์เนี่ยทางพี่ที่เขาคุยกับผมเนี่ยเท่าที่คุยกันเขาบอกว่าคือเขาก็ไม่อยากเสียเวลากับเรื่องนี้ก็เลยปล่อยไป ซึ่งทั้งสองปัญหานะครับในเรื่องของการซื้อออนไลน์แล้วมีปัญหาทั้งเรื่องเมล็ดแล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่ด้อยคุณภาพหรือสารเคมีเกษตรที่ทะเบียนหมดอายุเราเวลาที่เราซื้อออนไลน์เนี่ยมันกำหนดไม่ได้นะครับฉะนั้นเวลาที่ผมอธิบาย เรื่องของสารเคมีเกษตรเนี่ยผมจึงจะ เน้นย้ำให้ซื้อสารเคมีเกษตรหรือวัสดุอุปกรณ์ต้นทุนการผลิตพวกนี้ให้ซื้อจากร้านเคมีเกษตรใกล้บ้าน นะครับเหตุผลเพราะแบบนี้นะครับ ร้านค้าเคมีเกษตรใกล้บ้านเนี่ยเขาจะ กังวลเรื่องการ ที่ขายสารเคมีเกษตรมาแล้วขายเมล็ดพันธุ์มาแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ยผลกระทบผลเสียในชื่อเสียงของร้านเขามีตรงนั้นเป็นตัวค้ำประกันอยู่ ฉะนั้นเวลาที่เราซื้อจากร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านเนี่ยมันการันตีได้เลยนะครับว่า หนึ่งคือของเขาต้องมีคุณภาพ 2คือเวลาที่เขาขายไปแล้วจะต้องได้ผลดี เหตุผลที่ผมกล้าการันตีในเรื่องของคุณภาพถ้าเราซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเนี่ยนะครับเพราะมันเป็นแบบนี้ครับ เวลาบริษัทเคมีเกษตรเขาขายเนี่ยเขาขายผ่านตัวแทนจำหน่ายที่เป็นร้านค้าใกล้ๆบ้านท่านน่ะครับแล้วร้านค้าใกล้ๆบ้านท่านก็ขายสินค้า เคมีเกษตรและเมล็ดพันธุ์ให้กับตัวเกษตรกรในพื้นที่นะครับ ถ้ากรณีที่เราใช้สารเคมีเกษตรแล้วมีปัญหา หรือใช้เมล็ดพันธุ์แล้วที่ซื้อจากตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่นะครับมีปัญหานะครับ เราไปแจ้งที่ร้านค้าเนี่ยร้านค้าเขาจะกังวลมาก เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นของเกษตรกรในพื้นที่ ถ้าเขาขายไปแล้วเจอปัญหาว่าเกษตรกรแค่1คน2คนใช้แล้วมีปัญหาไม่ดีเนี่ย ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายจะกังวลมาก นะครับเพราะว่ามันเสียชื่อเสียงเขาในพื้นที่ครับพอมีข่าวว่าซื้อของจากร้านเขาไปแล้วไม่ได้ผลซื้อของจากร้านเขาไปแล้วพืชผลผลิตตายหรือเมล็ดพันธุ์ไม่งอกเนี่ย ชื่อเสียงเขาเสียเนี่ยเขาจะกู้ชื่อเสียงยากพอชื่อเสียงเขาเสียเนี่ยสินค้ามันจะขายไม่ได้พอร้านค้าตัวแทนจำหน่ายขายไม่ได้ผลกระทบมันก็ตามไปที่บริษัท นะครับบริษัทก็จะขายไม่ได้ด้วย ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เกิดปัญหาไม่ว่าจะเรื่องของเมล็ดพันธุ์หรือสารเคมีเกษตรเนี่ย ทันทีที่เกิดปัญหาแล้วเราไปแจ้งกับร้านค้าเคมีเกษตรนะครับทั้งบริษัทจัดจำหน่ายทั้งตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่หรือร้านเคมีเกษตรเนี่ยทุกคนจะกังวลกับความเชื่อมั่นและความมั่นใจของเกษตรกรมาก นะครับฉะนั้นเวลาที่เกิดปัญหาปั๊บภายใน3วันเนี่ย บริษัทจะต้องส่งตัวแทนมาดูในแปลงแล้ว นะครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้น นะครับเพราะว่าไม่อยากให้ชื่อเสียงของสินค้าเขาเสียไปตัวแทนก็ไม่อยากให้สินค้าเสียบริษัทก็ไม่อยากให้สินค้าชื่อเสียงเสียเพราะเวลาชื่อเสียงมันเสียไปแล้วมันกู้กลับยาก ในชีวิตของการทำงานของผมเนี่ยผมเจออยู่สัก 3-4 เคส นะครับ 3-4 เคสที่ผมเจอเนี่ยนะครับการกู้ชื่อเสียงกลับของบริษัทหรือตัวแทนจำหน่าย เป็นเรื่องยากมากครับบอกเลย นะครับฉะนั้นเนี่ยในคลิปวิดีโอของผมผมก็จะเน้นย้ำให้ทุกคนนะครับถ้าจะซื้อให้ซื้อผ่านตัวแทนจำหน่าย ที่อยู่ในพื้นที่นะครับหรือร้านเคมีเกษตรใกล้ๆบ้านเลยนะครับแต่ถ้าใครจะซื้อออนไลน์ก็ไม่ขัดนะครับแต่ว่าก็ไปดูก่อนนะครับว่าความน่าเชื่อถือของร้านค้าในออนไลน์ที่มีเนี่ย มันน่าเชื่อถือมากแค่ไหน และนี่คือคำถามที่น่าสนใจนะครับแล้วผมก็เอามาตอบให้ฟังกันในวันนี้นะครับใครที่มีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องของสารเคมีเกษตรนะครับก็สามารถจะ ทิ้งคำถามไว้ในช่องข้อความได้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าผมมีเวลาและหาข้อมูลได้ผมจะมาตอบให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็คงจะจบเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับแล้วก็หวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมทำจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ